อ่ะ hello ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาปั่นค่ะ <laughs> เอฟเฟกต์ไม่ต้องครับ เอฟเฟกต์เสียงสั่นไม่ต้องหนูสั่นได้เองนะ ว่าไงเพื่อนใครเต้นระบำแถวนั้นอุ๊ย <gasps> หัวใจมันเต้นตึกตาตึกตักตึกตักตึกตาก แม่สีเหรอแม่สีเรือนกับ น้องเทีย น้องเทียไม่เป็นไร
เราจะมาปั่นไฟกับศพสีชมพูนะทุกคน
วันนี้หยิบบอร์ดมาเล่นแล้วก็ต้องปั่นนะมันเป็นตัวปั่นนะ เออจะให้มาจุกได้ไงอุ้ย เฮ้ยทำไมหัวใจมันอ้อมแมปเลย โอ้ยสีโอ้ยเจอกันทุกแห่งหน ทุกภพทุกชาติไปหวัดดี คุณแม่มดสวย มาปั่นช่วยเขาหน่อยเร็วมา เนี่ยเครื่องเนี้ยจองเครื่องนี้ไปเลย มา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  ทำเลยอ้าวมีคนมาจุกแถวนี้ครับนั่นนั่น นักบวชหญิงมาจุกแถวนี้ครับนั่นนั่น เป็นไงเห็นบอดจะเอาบอดเปล่า เห็นบอดเอาบอดปะจ๊ะฮะ ไม่เอาเหรอ อุ้ยเขาสองแผลแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 สีไม่เอาแต่เทียเอาครับผมสีไม่เอาแต่เทียเอาครับตรงนี้แมสมันสั้นเหลือเกินขออนุญาตขึ้นรถไฟ เออ รถไฟจ๋าเนรคุณเหลือเกินในด่านนี้ ด่านเนรคุณอ้าวสเต็ปสเต็ป หลบหลบรูปปั้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไหนดีครับปั่นรอเลยได้ไหม <laughs> ปั่นต่อหน้าได้ไหมเนี่ยคุณเทียฮะโอ้โหเจอบอดเอาบอดเลยเหรอเออเอาหวัดดีพี่หนูลากหันมาหานะ <laughs> มีการปรบมือใส่ด้วยนะประเด็น <laughs> ขอโทษขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมคะ ทันไหมคะขอโทษตอนนี้ทันไหมคะ <laughs> นี่ทำเป็นมาอ้อม รู้ไหมรู้ฤทธิ์ของบอดไหมเอ๊ะเนียนไหมทุกคนเนียนไหม ข้าว่าข้าเนียนอยู่นะพร้อม <laughs> ลีดพร้อม ลีดพร้อมพับหน้าหันไปหนึ่งที นางเทียเริ่มร้อนแล้วนะฮะเริ่มร้อนแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะถ้าอีกหนึ่งแผ่นนี่คือสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ พับไม้หนึ่งสเต็ปครับเฮ้ยสเต็ปการหลบอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบไม่ได้หลบไม่ได้เจ็บติงไปแล้วครับนั่นนั่นเอามาจะเอาบอร์ดให้ได้เลยผู้หญิงคนนี้เอาบอร์ดให้ได้เลยเอามาหิวกันตรงนี้อีก <laughs> ผมมืออีกหนึ่งสเต็ป <laughs> ที่จะหนีก็หนีนะหนูลากไปทุกแห่งหนเลยค่ะโหเป็นบอร์ดที่ลากหันไปทุกแห่งหนเลยครับนั่นนั่น ไปไหนหนูไม่รู้ขอมาอยู่บนบ้านสองชั้นเฮ้ยอาจะตีเปล่าเอ้ย <gasps>
อีเปียว
ปึ๊บ แงบ เสีย ใจร้อนเกินไปปะเนี่ย เสียใจเย็นนะ เสีย ปุ๊บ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 ปอกแปกปอกแปกแงบ สเต็ปนี้มันได้ใช่ไหม อย่าลงมานะ รีบไปรีบไป เทียจ้าฉันมาทำอะไรที่นี่เทียบอก เป็นไงหาบอร์ดไม่เจอ หาบอร์ดไม่เจอหรือเธอไม่มี สเต็ปนี้มันได้การนะทุกคนนำไปใช้นะ ถ้ายังไม่ลองลองซะนะ เฮ้ยพี่รักษาแผลใจหนูหน่อยเร็ว หนูจะไปซื้อปั่นไว้แล้วก็ไปปั่นนะมันเหลืออีกห้าเครื่องนะเพื่อนยังไม่ได้นั่งสักคนเลยเนี่ยมา หนูพร้อมหนูพร้อมสดๆเลยพี่ หนูพร้อมสดๆเลย โอ้สติกเกอร์รู้เลยว่าเก่าแก่มากและตัวละครบอร์ดนี้ยังไม่ได้ซื้อนะทุกคนมันเป็นการให้เล่นฟรีเฉยๆนะเนี่ยถึงได้มาเล่นนะ <laughs> ขอไปหนึ่งสเต็ปไอ้แม่เทียอยู่ตรงนู้นแม่สีไปไหนเนี่ย <laughs> อะไรเพียน <laughs> ปรบมือเหรอโอเคโอเค ทำได้เยี่ยมมากอย่างเงี้ยเลยเหรอเอ้ยเห็นเราหลบห้องวีแล้วก็ปรบมือให้เราเดี๋ยวนะ โอ้โหมีคนยิงนะครับนั่นนั่นแม่ มีตังหนึ่งหมื่นแล้วทำอะไรดี ทำอะไรได้บ้างวัยรุ่น ตังหนึ่งหมื่นเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะไหนขอส่องหน่อยเสีย มาโหลกนะมีอะไรให้หนูไหมคะ แม่ <laughs> ปั่นไวไปเลยนึงแล้วก็วิ่งไวสองมามาจู้กับเทียอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาแม่มา แพทหวังว่าแกจะปลอดภัยดีนะแกปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย เห็นหนูไหมเห็นหนูไหม ไม่เห็นเหรอเห็นดูเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาปั่นต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม เอาแพทหายแพทไปซื้อของอยู่ แพทมาเร็วเพื่อน รีบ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 เด้งเด้ง อะไรมาปรบมืออะไรอีกเนี่ย ปรบดีจังเลยมือเนี่ย เอาโอ้ยนักบวชหญิงคนนั้นฉันจำได้ว่าตั้งแต่แม่สีไล่ ตอนนี้ กระเทียมมาไล่แล้ว <laughs> เขาก็ยังไม่ได้นั่งอยู่ สวัสดีน้องจอย จอยกว่าปั่นด้วยนะครับน้องบอด น้อง ปั้นเกียร์สิเฮ้ยอะไรมาปบอะไรอีก อ่ะปบมือ ไอ้คนนี้รู้จักเราปะเนี่ยรู้จักคุณฟันกระเทยหรือเปล่าคุณน่ะ อะไร จอย หือ เฮ้ยแพท แม่มดสาวเบอร์สองล้มไปแล้วมาขออนุญาตซื้อของ ปรบมือ แม่นางปรบมือหลบไป ชุดขาวๆอย่างนั้นคนบริสุทธิ์อย่างนั้นก็ต้องพกปืนอืมมามาปั่นช่วยกันเร็วๆรีบๆเร่งๆเพื่อนจะตุยหุยกันหมดแล้วเนอะ เดี๋ยวสามเครื่องหนูหนูปั่นเองทุกคน เอาละในเมื่อตอนนี้หนูปั่นเป็นตัวที่ปั่นไวที่สุดแล้วก็ ไปซื้อปั่นไวมาอีกโอ้โหคูณสองความไวครับนั่นนั่น ไม่ถึงสิบวิแน่นอนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป โหหน้าจอสั่นระรัวเลยหน้าจอสั่นระริกระรัวเลย แต่ละคน คือได้ปืนแล้วอ่ะ คือได้ปืนไปแล้วอ่ะ ไหนใครล่ม แต่ตอนนี้ยังไม่ขอช่วยนะคะขออนุญาตปั่นต่อไม่รอแล้วนะ อืมจู้ไปเลยโหนักบวชยิงคนนี้โหอยากสลับหน้าจอได้จังเลยอ่ะอย่าไปดูนักบวชยิง <laughs> ทันไล่สองตัวแล้วยังไม่ล้มเลยเพื่อนโอ้โหแบบ support สุดๆ support แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆ เออล้มแล้วล้มแล้วก็ยังมีคนช่วยอีกเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วครับ เครื่องสุดท้ายแล้วไว้ใจบอดเดี๋ยวบอดปั่นเองมาทุกคน ทุกคนคิดว่าเราจะได้ออกกันหมดไหมคะเฮ้ยแต่ฉันคิดว่ามันน่าจะได้ออก ไม่ต่ำกว่าสี่กว่าห้าแน่ๆครับเพราะก็อ้าว <laughs> ปั่นจนทันยอมฮัลโหล <laughs> อ่าเล่นดีเล่นดีกดถูกใจให้ทุกคนเลยละกันนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเฮ้